สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การดูดวงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ Diamond Magic Tarot นะคะ การดูดวงนี้จะดูด้วยไพ่ Tarot อย่างเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดไพ่ตามลัคนาราศีของท่าน หากท่านใดต้องการให้เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวท่านเลย ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำนายจากไพ่นะคะ อยากให้ท่านรับพลังงานดีๆไป ไปใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หากไพ่ทำนายอะไรที่เป็นการเตือนขึ้นมา ก็อยากให้ท่านนำไปใช้ในการแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการดูดวงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม Diamond Magic Tarot ตลอดมานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันนะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ว่าเดือนธันวาคมนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเหมือนยุ่งๆเนาะในส่วนของเดือนเนี้ยค่ะ จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนตัวคุณเองมีอะไรต้องทำเยอะอะ เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มให้นะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อืม จบดีนะ <laughs> ถือว่าไม่มีอะไรน่าห่วงมากค่ะ เพราะว่าไพ่จบไพ่ดีมากเลยอะค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่ตัวตนของคุณอะบอกว่าตัวคุณเองยุ่งนะ มีความวุ่นวายกับเรื่องของ เรียกว่าเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดรอบกาย บางคนไปยุ่งกับงาน บางคนไปยุ่งกับตำแหน่งใหม่หรืออะไรหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้คุณมีอะไรที่ต้องเลือกอะ คือเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านรถหรือว่าเปลี่ยนแปลงอ่าเรียกว่าธุรกิจหรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเกิดขึ้น แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มันจะมีความวุ่นวายมีความเหนื่อยมีงานเข้ามามารุมมาตุ้มคุณหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ มันกำลังจะเรียกว่าสำเร็จทำให้ตัวคุณเองจะต้องแบบมีความกระตือรือร้นมากขึ้นในเรื่องของการทำงานนะ ช่วงเดือนนี้คุณจะยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ เป็นช่วงที่คุณมองดูว่าเออแบบสิ่งที่คุณตั้งใจทำไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกุมในเดือนนี้ในเรื่องของการงานนะ คุณได้ไพ่ Emperor นะคะ ซึ่งจะหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ย ช่วงนี้จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือมีหัวหน้ามอบหมายงานให้คุณเป็นงานใหญ่หรือมีการเรียกว่าตัวคุณเองจะต้องเป็นหัวหน้าคอยคุมคนน่ะคอยคอยดูแลคนที่อยู่รอบกายคุณคุณจะต้องคอยอ่าเรียกว่าคอยจัดสรรปันส่วนคนหรือว่าคอยชี้แนะแนวทางคนนะไพ่บอกว่าตัวคุณเองมีตำแหน่งที่มันดีนะคะซึ่งคุณเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยคุณอยากจะออกจากตรงนี้แหละคุณขี้เกียจแบบขี้เกียจคอยดูแลอยากจะไปทำอะไรที่คุณชื่นชอบคุณอยากจะไป อ่าทำงานที่แบบเหมือนเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดหรืออะไรเงี้ยค่ะคุณอยากจะไปทำงานส่วนตัวตัวคุณเองอยากออกจากตรงนี้แต่มันเป็นตำแหน่งที่ดีไงซึ่งตัวคุณเองออกไปไม่ได้หรอกจริงๆก็คือคุณยังต้องคอยดูแลในเรื่องของคนนะคะเหมือนเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณต้องคอยดูแลคนคอยดูแลเด็กคอยดูแลคนที่อยู่ในปกครองอ่ะมันจะมีคนเข้ามาให้คุณคอยดูแลคอยปกครองแหละอาจจะเป็นเด็กใหม่ก็ได้นะแล้วตัวคุณเองก็จะมีความสุขแหละกับการได้พูดคุยกันหรือว่าการที่คุณได้ เปิดประเด็นอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเหมือนตอบรับประเด็นที่คุณพูดออกมาหรือว่าสิ่งที่คุณทำอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นที่ยอมรับนะคะของเพื่อนร่วมงานของอ่าของลูกน้องที่เข้ามาใหม่นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอะไรเข้ามาใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงานการงานเดือนนี้ถือว่าตัวคุณเองก็มีความสุขในระดับนึงแหละแต่ถามว่าเบื่อไหมเบื่อมันบางครั้งคนเราทำงานประจำมานานๆนะคะก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่นะคะซึ่งทำไปเถอะค่ะเดือนนี้เดี๋ยวทำไปแล้วตัวคุณเองก็จะดีขึ้นเนาะ มันจะมีช่วงเบื่อหน่ายช่วงนึงแหละแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นสำหรับคนที่ค้าขายนะเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะการทำธุรกิจของคุณช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าคุณเองจะรู้สึกเหนื่อยหนักนะคะแล้วก็บางคนน่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจนะในเดือนนี้เดือนนี้เรื่องธุรกิจของคุณถือว่าถ้าบางคนคิดจะเปิดกิจการใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของธุรกิจให้คุณงดนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องแก้ปัญหาในเรื่องของคุณในที่ทำงานแล้วก็ตัวคุณเองก็ระวังเรื่องสุขภาพนะจากความเครียดในเรื่องของการงานนะคนที่ทำธุรกิจชาวราศีกุมทุกๆท่านนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยแล้วก็หนักสำหรับคุณนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือบางคนต้องหันไปดูแลสุขภาพเพื่อที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะคะให้คุณระวังเรื่องธุรกิจนิดนึงเดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยเนาะเดี๋ยวเปิดเพิ่มให้นะว่ามันจะ มันจะเป็นแนวทางไหนได้บ้างที่มันจะแก้ปัญหาในเรื่องธุรกิจนะคะ ต้องเปิดเพิ่มอ่ะเพราะว่า อ่าระวังคนมาดิสเครดิต แต่ธุรกิจของคุณมันยังดำเนินไปได้นะคะมีโอกาสที่จะหมุนเงินคล่องอยู่แหละในเรื่องของธุรกิจอ่ะแต่เดือนเนี้ยคือมันเป็นช่วงแรกของต้นเดือนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงแรกของต้นเดือนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นนะแล้วตัวคุณเองอ่ะไม่รู้จะไปทางไหนคุณมืดแปดด้านมีปัญหาเข้ามามากมายเลยในช่วงต้นเดือนแรกอะค่ะของชาวราศีมังอ่าชาวราศีกุมนะคะมันจะมีปัญหาเข้ามามากมายเลยแหละสุดท้ายตัวคุณเองอ่ะเลือกที่จะ ตัดสิ่งที่มันเป็นปัญหาออกนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะเหลือแค่ อ่า บางคนอ่ะจะเลือกตัดคนที่มีปัญหาในที่ทำงาน หรือว่าลูกน้องที่มีปัญหาคุณจะตัดเขาออกไป แล้วตัวคุณเองก็จะเอาเฉพาะลูกน้องที่แบบคิดว่าอยู่แล้วแบบช่วยเหลือบริษัทได้อะไรเงี้ย คุณอาจจะมีการตัดตัวเลือกออกไป แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจของคุณได้คล่องขึ้น และสุดท้ายก็จะสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการการทำธุรกิจในเดือนนี้ ถ้าคนคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆ ให้หยุดสต็อปไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปแก้ปัญหาในส่วนที่มันเกิดขึ้นไปก่อน มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ปลายเดือนไปแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะดีขึ้นในเรื่องของธุรกิจนะ เดือนนี้ธุรกิจก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังน่าน่าเป็นห่วงมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีกุม ก็ไม่ต้องเครียดไปค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเขาเรียกว่าอะไรต้นร้ายปลายดีเนาะ มันก็จะแก้ปัญหาได้แหละ มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ชาวราศีกุม ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่ อ่า ดูเรื่องการเงินเนาะ การเงินเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าการเงินของคุณนิ่งๆนะ เป็นช่วงที่เงินแบบนิ่งสงบ ไม่เข้าไม่ออก ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ แต่ก็เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแหละ คุณยังมีเข้ามาอยู่นะคะ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้ในเรื่องของการเงิน อืม การเงินมันก็มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาละค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาหวือหวา มันเป็นเงินที่เรียกว่าตัวคุณเองอะ เก็บเอาไว้ อาจจะมีการนำเงินที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้มาใช้นะคะ คุณมีการต้องเสียเงินไปกับอะไรสักอย่างที่มัน ที่คุณรู้สึกว่ามันแบบติดขัดอะ แล้วตัวคุณเองก็ยังติดพัน บางคนเหมือน อ่า ส่งเสียหรือว่า เอ่อ นำไปทำอะไรไว้ที่มันเป็นอะไรต่อเนื่องนะ ก็จะต้องจ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าตัวคุณเองยังรอในเรื่องของการเงินที่คุณทำเอาไว้ รอคอยการเงินต่างๆที่มันกำลังจะเข้ามา แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่นิ่ง นิ่งมากในเรื่องของการเงินนะ ให้คุณเรียกว่าใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ บางคนคิดจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ให้อย่าพึ่งนะคะ ให้หยุดก่อนช่วงนี้นะ ในเดือนนี้ยังไม่ยังไม่เด่นเรื่องการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกุมแนะนำว่าให้คุณเก็บหอมรอมริบให้มากที่สุดนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรัก ความรักคนโสด ความรักคนโสดจะมีคนเข้ามานะเนี่ย จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก เขาเป็นผู้ชายที่เรียกว่ารอเราเอาการอยู่เหมือนกัน เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต หรือถ้าเป็นผู้หญิง เขาก็จะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นธาตุน้ำอะค่ะ แล้วก็เข้ามาแบบเหมือนคอยมาหยอดคำหวานใส่คุณ มาคอยดูแลมาอะไรอย่างงี้นะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบน่ารักอยู่นะ เป็นคนใจดี อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ที่ดี เป็นแบบ เป็นภรรยาที่ครบเครื่องมากนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้พบเขาในสายงานนะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีความเป็นเด็กอะ ขี้เล่น แล้วก็หาเงินเก่ง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดี หาเงินเก่ง มีความลุยๆนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเป็นแม่อยู่ด้วย มีความใจดีอะเนาะ ก็ตรงนี้ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนโสด คุณได้เจอแน่ๆเลยเดือนนี้นะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่ มีความรักแล้วนะ เดือนนี้เหนื่อยๆเป็นเพราะอะไร อ่าคนที่มีความรักเดือนนี้ เรียกว่าคุณและเขาอะค่ะมีเรื่องที่แบบเหมือนมีปัญหานิดหน่อย บางคนก็มีปัญหาสุขภาพก็เลยเหมือนมีความเครียดนะ คุณและเขาไม่ค่อยเคลียร์กันอะแต่ว่า อ่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องสุขภาพมากๆนะคะ ชาวราศีกุม คุณและคนรักเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณกำลังจะต่างคนต่างช่วยกันนะที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ มันจะมีปัญหาเข้ามาทำให้คุณสองคนรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ แต่คุณก็จะผ่านพ้นไปได้อะแล้วหลังจากนี้มันจะดีขึ้น คุณจะมีการได้รับสิ่งดีๆกับคู่ครองของคุณ เขาอาจจะเหมือนกับไปทำงานไปอะไรก็แล้วแต่ แล้วไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ แล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาคอยดูแลคุณ สิ่งใดที่มันมองข้ามไปบางทีเขาก็จะกลับมาคอยดูแลคุณมากขึ้นเลยประมาณนี้ ด้วยสุขภาพของคุณนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่บางคนอ่ะ คืออาจจะ เรียกว่าหันกลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น หันกลับมากินวิตามิน หันกลับมาหาแบบสิ่งของบำรุงตัวเองมากขึ้น เพราะว่าด้วยสุขภาพที่รู้สึกว่าอ่อนแรงลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เดือนนี้ให้ระวังแค่เรื่องสุขภาพแหละสำหรับคนที่คุณรักหรือคนที่มีคู่แล้วให้ระวังคู่ของคุณนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้คุณหมั่นดูแลกันนะคะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมราศีกุมคนที่มีคู่คนที่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ต่อไปเป็นในเรื่องของการเรียน การเรียนชาวลัคนาราศี กุมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณ เรียกว่าทรงตัวเนาะก็ มีความสุขดีในระดับหนึ่งในเรื่องของการเรียน เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มให้นะ อ่าการเรียนมีคะแนนที่ดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณตั้งใจมีความตั้งใจนะในเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็การเรียนของคุณจะประสบความสำเร็จนะ จะได้คะแนนตามที่คุณหวังเนี่ยได้ทั้งราชินีถือถ้วยและพระราชาถือถ้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าตัวคุณเอง สิ่งที่คุณตั้งใจทำมาคะแนนที่คุณตั้งใจเรียนมาทั้งหมดอ่ะมันจะเอามาออกเดือนนี้แหละ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะได้คะแนนดี มีการตั้งใจเรียนแล้วเรียนรู้เรื่อง มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนอ่าบางคนอ่ะแบบอยากได้เงินไปเรียนต่อหรืออะไรก็แล้วแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรคอยส่งเสริมคุณทำให้คุณสามารถเรียนได้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี ชาวลัคนาราศีกุมโดยสรุปนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองมีความสุขอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะติดขัดในเรื่องการงานการเงินนิดนึงนะคะ ก็ ชีวิตของคุณโดยรวมอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรง แต่มันเป็นในเรื่องของปัญหาที่มันเข้ามาทดสอบคุณในช่วงเดือนนี้แหละ แล้วก็หลังจากนี้มันก็จะสดใสนะ ฟ้าสดใสแน่นอนค่ะ หลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องอ่าฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมายเลยแหละชาวราศีกุมนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ชาวราศีกุมทุกๆท่าน ก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ